หลายคนบอกว่าอยากเป็นคนดีแต่ ทำไม่ได้เพราะถูกสภาพแวดล้อมต่างๆครับหลวงปู่จะมีแนวทางอย่างไรในการ ให้เขา สามารถที่จะ รักษาความดีแม้อยู่ในท่ามกลางสภาวะแวดล้อม
ใครเป็นคนสร้างสภาพแวดล้อม
อาจจะเป็นแบบว่า องค์กรสังคมหรือว่ากลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
องค์กรก็ต้องประกอบด้วยคนสังคมก็ต้องมีบุคคล กลุ่มเพื่อน เราก็เป็นคนมันก็คนเพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมเราทำของเราเองได้ ไม่เห็นจำเป็นเลยสมัยหลวงปู่เป็นเจ้าคณะตำบลน่ะตำบลเนี่ย คนคนเดียวสร้างสภาพแวดล้อม ห้ามยื่นซองขาว ก็ไม่เห็นมีใครมากล้ายื่นมีวัดวางวัดนะมายื่นนะ ยื่นซองขาวให้นะก็คือ
ครับ
จะให้ช่วยยกสถานะคือประมาณว่าส่งรายชื่อเลื่อนตำแหน่งอะ บอกท่านทำดีอะไรบ้าง อุ้ยมาหนาปึ้งเลยนะไปหาหลวงปู่ที่ หอกรรมฐานเนี่ย
ครับ
หนาปึ้งเลยท่านทำดีอะไรบ้างเป็นประโยชน์อะไรต่อพระศาสนาและพระธรรมวินัยและแผ่นดินเกิดของท่านบ้าง ก็ยังไม่ได้ทำครับแต่ถ้าได้แล้วเดี๋ยวจะทำอ้าวถ้าอย่างนั้นกลับไปทำก่อนแล้วค่อยได้ จบ ไม่เอาคืนไป เพราะนั้น ไม่ต้องเยอะไม่เยินเยอะยืดยาด
อืม
เราก็สร้างสภาพแวดล้อมของเราที่ว่านี่คือสังคมนี้
ครับ อืม
สังคมแบบนี้ต้องเป็นอย่างนี้ เพราะเราเป็นต้นแบบเป็นเยี่ยงอย่างเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเขาถ้าเราซิกแซกเราเลอะเทอะเราเปรอะเปื้อน
ครับ
เรามั่วเรารับศีลบาทค่าศีลบนแล้วเราจะเอาอะไรไปสอนชาวบ้าน
อืม
ที่นี่ก็มีกติกาห้ามพระเณรรับพัดยศ
ครับ
นี่คือการสร้างสังคม เราทำได้จะมาโทษสังคม จะบอกว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดีสังคมไม่ดีหรือทำให้คนไม่ดีไม่จริงไอ้นั่นตอแหล โกหกตัวเราเองแหละเป็นคนสร้างสังคมแล้วทำไมไม่เริ่มต้นจากตัวเรา
ครับ อืม
แล้วจะไปกลัวอะไรกับมัน ไม่แน่ใจเพราะคนส่วนใหญ่เขาต้องการไงเขาก็เลยกลัวแต่เผอิญพุทธอิสระไม่ได้อยากได้ไม่ได้ต้องการมันก็เลยไม่กลัวไง
ครับ
มันก็เลยสร้างสังคมที่ตัวเองต้องการได้ไง มันก็ประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อใดที่ตะกะแล้วต้องการ มันจะแพ้ทุกเรื่อง
ครับ
แต่ถ้าเมื่อใดที่ไม่ตะกะแล้วไม่ต้องการมันจะชนะในทุกเรื่อง จบ
สาธุครับ
อยากชนะไหม อยากชนะก็อย่าต้องการ
คำถามต่อไปนะครับ
แหมกำลังจะบอกว่า อย่าต้องการงั้นวันนี้ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์
<laughs>
<laughs> จะได้มีชัยชนะไง